น้องนิว เอากระเป๋ามา
อนุบาลสองทับสามค่ะ อนุบาลสองทับสามค่ะ น้องริวสองทับสามค่ะ น้องริวสองทับสามค่ะ
น้องนิวแม่เรียกแล้ว
น้องปกสองทับสองค่ะ น้องปกสองทับสองค่ะ น้องแบรี่ค่ะ น้องแบรี่ค่ะ น้องน้ำโมสามทับสองค่ะ น้องน้ำโมสามทับสองค่ะ
แม่เซ็นแป๊บนึงนะ